ครับในช่วงนี้นะครับจะซื้อผ้าซื้ออะไรนะครับที่พวกเรานะครับแสดงความจงรักภักดีนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นการฉวยโอกาสนะครับ อันนี้เป็นการที่ไปซื้อที่ร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ ที่กาดวโรรสนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ ก็อาจจะเป็น ซึ่งพ่อค้าอาจจะไม่กี่คนนะครับ แต่ว่าทำแบบนี้นะมันเสียชื่อเนาะนะไม่ควรที่จะทำเป็นอย่างยิ่งอันนี้ครับไปซื้อผ้ามาเพื่อประดับเนี่ยนะครับนะในช่วงที่คนไทยเรากำลังเศร้าโศกก็บอกว่าข้างนอกเป็นผ้าครับ ข้างนอกนี่เป็นผ้า แต่บอกว่าข้างในเนี่ยนะครับ ข้างในเป็นอะไรไม่รู้ครับ เหมือนกับกระดาษเลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยซื้อมาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้นะครับเต็มไปหมดเลยครับ สีดำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เราดูแต่เลือกและดูดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้บางคนอาจจะมีการฉวยโอกาสนะครับ กระทรวงพาณิชย์อาจจะต้องไปตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าการทำแบบนี้นะครับ ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับ ที่พวกเราแสดงความจงรักภักดีเนาะ
ใช่ครับครับท่านผู้ชมครับนี่คือมิจฉาชีพ จริงๆที่เราพบที่กาดหลวงนะครับตลาดวโรรสเชียงใหม่เพราะฉะนั้นท่านใดที่จะซื้อผ้าดำไปประดับที่บ้านนะครับโปรดสังเกต
ให้ดูดีๆด้วย
ขณะนี้ข้างในใช้อะไรไม่ได้เลยเพียงแต่เราคลี่ออกมาเพื่อที่จะประดับก็เป็นเศษกระดาษหมดแล้วครับนี่จับตรงไหนก็ขาดครับอาจารย์สำราญลองจับดูสิครับ
ครับตอนนี้เรามาดูนะครับเป็นนะครับเนี่ยครับ
นะครับขาดหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นขอเตือนนะครับขณะนี้หน่วยงานของเราไปซื้อมาแล้วหลายร้อยบาทเสียเงินไปฟรีๆเพราะฉะนั้นมิจฉาชีพที่กาดหลวงเชียงใหม่ ต้องดูดีๆนะครับพ่อค้า ทั้งหลายอย่าประพฤติเช่นนี้ครับ เดี๋ยวเจอกัน